ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่าแปดร้อยล้านปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ เออ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ เออบ๊ายบายเย้
เออ อ่ะก็สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องคันซ็อคฮีนะเพื่อนนะเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยเออใครสนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนนะเออ ก็ เออก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็เวลาด้วยนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอย บอกกันด้วยว่าเกมไหนแตกเกมไหนมาดีนะเออก็ยุทธใหม่นะฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะเฉพาะยุทธใหม่เท่านั้นนะเพื่อนย้ำว่ายุทธใหม่เออฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะครั้งแรกเลยนะเพื่อนก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรไปเลยแล้วก็ฟรีด้วยนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพื่อนนะแล้วก็เรายังเอาสามร้อยบาทนั้นไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้อีกนะเพื่อนๆนะก็ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันนะถ้าเกิดอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะเพื่อนนะก็ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมกิเลนนะเพื่อนนะก็เอ่อวันนี้เอาทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทวันนี้จะมาไล่ bet นะเออไล่ bet สาม bet ห้า bet เจ็ดละกันนะเพื่อน bet สามก่อนละกันนะเพื่อนเออก็ bet สามก็มาถึงก็ขอปั่นเองก่อนเลยละกันนะเพื่อน โอ้โอ้มาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยเหรอเฮ้ย เออนานเพื่อนโอ้ยอุ้ยสองไม้เลยนี่มาสองไม้เลยนี่เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อาจจะเป็นแค่ต้นเกมเพื่อน ต้นเกมมาอย่างนี้ ว่าท้ายเกมแม่ง มีสิทธิ์ลบนะเพื่อนเออ มันต้นเกมอย่างเงี้ยเพื่อนนะเก้าสิบห้าบาทดอกนี้เออแต่ไม่รู้แต่มันยังอยู่ในช่วงเวลา bonus time มันไม่แน่ไม่นอนเพื่อนนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะลบหรือเปล่าหรือว่ายังไงเออนะ ก็ เดี๋ยว ยังไงดีวะเพื่อน ยังไงดี อ่ะ ผมก็ขอสัก ห้าสิบหมุนละกันยังไม่ต้องเปิดเทอร์โบนะเพื่อนนะเออ และมันไม่มาเลยเพื่อนนะ โอ้โหไม่มาเลยเพื่อน ไม่มาเลยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยไม่มาเลยเพื่อนนะคืออะไร โอ้โหเจริญพรเดี๋ยวเมษาไม่มาเลย เงียบกริบไปไหน จะเงียบไปไหนฮัลโหล โอ้โหเพื่อนๆนะ คืออะไรเนี่ย คืออะไร โอ้โหเพื่อนมาหน่อยก็ดีนะสวยงามมันต้องงี้ผักช่องแรกไปโอ้โหผักช่องแรกไม่มานะเพื่อน มาดีบาทสองบาทเพื่อนโอ้โหเจริญพรกูละท้อถอยไปเลยนะเพื่อน <coughs> โอ้ ว้าวดอกนี้ว้าวสองร้อยแปดสิบแปดบาทว้าว โอ้โหเพื่อน อ๋อ ยังไง มายังไงไม่น่าบ่นเลย บ่นดีปุ๊บมาปั๊บเลยเพื่อนนะโอ้โห เป็นไงเบสสาม คิดว่าจะไม่มาแล้วลูกพ่อเออนะมาก็ดีแล้วนะจะได้ช่วยงานพ่อหน่อยเฮ้ยไม่ใช่นะโอ้โหมาก็ดีแล้วกูจะได้บวกนะแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบแปดบาทเออเป็นไงอีกะมาเออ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 นะสุดยอดไปเลยนะเพื่อน โอ้โห คิวมาต่อโอ้โหสวยงามเพื่อน สิบ เออมันต้องงี้ และยังไงต่อโอ้โหฟรี เธอจำกันเนาะ และกำไรตอนนี้มาสี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อน เออทุนมาแค่ร้อยบาทเองนะเพื่อนเออก็ เพื่อนๆคนไหนที่พี่ๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะแล้วก็เวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะก็จะมีอัตราการไอ้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกที่เขาแตกมาให้ลงมาให้เราดูอีกนะเพื่อนนะก็ เออแล้วก็ เอ่อยุทธใหม่แล้วกันนะเพื่อนเฉพาะยุทธใหม่นะยุทธใหม่จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะเพื่อนเออยุทธใหม่ก็จะบอกว่า ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะจะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยสามเออถาวรแล้วก็ฟรีด้วยนะเพื่อนแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะมีแต่บวกมีแต่บวกนะยุทธใหม่เท่านั้นนะเพื่อนนะแล้วเขาก็ยังให้ตังค์สามร้อยบาทเนี่ย เอาไป เล่นเกมอีกหลากหลายเกมได้เลยนะเพื่อนก็ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อนนะบวกแน่ๆนะบอกว่ามาจากช่องคันซ็อคฮีก็ได้นะเพื่อนเออและดอกนี้ผมอันนี้อันนี้อันนี้ผมขอไล่เบนใหม่นะเพื่อนเบนสามเหมือนเดิมแต่ว่าเปิดเทอร์โบนะขอสักสามสิบหมุนเหมือนเดิมขอแก้มือหน่อย ขอแก้มือแบบว่าเปิดเทอร์โบหน่อยจริงๆเพื่อนนะผมว่าเปิดเทอร์โบมันดีนะมันคือแบบว่ามันดี ก็คือแบบไม่ต้องลุ้นมากมายนะแต่ว่ามันแล้วแต่แล้วมันแล้วแต่แนวคนนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะบางคนก็ชอบลุ้นบางคนก็แบบบวกบวกไปเลยนะเพื่อนผมก็จะสไตล์นี้มากกว่านะแบบว่าเปิดเทอร์โบมากกว่านะเพื่อนเออแล้วก็ขี้เกียจกดเองด้วย ใช้อัตโนหมุนตลอดนะ เออมันก็แล้วแต่อารมณ์ผมด้วยแหละนะเพื่อนแล้วก็แล้วแต่เทคนิคด้วยละกันนะเพื่อนโอ้ยแล้วมันไหลไม่หยุดเป็นไงเพื่อนมันไหลไม่หยุด <coughs> โบนัส time แตกครับพี่น้อง โบนัส time มันแตกมาแล้วนะ โอ้โห ไปบอกเพื่อนกันได้นะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะเออจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วเพื่อนละเออ และดอกนี้มันมาเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนโอ้โห มาหวันไม่ไหวมาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดเลยแล้วดอกนี้ไงโอ้โหสวยงาม โอ้โหเชี่ยถุงทองช่องสองไม่มาเว้ยเฮ้ย ถุงทองช่องสองน่าจะมาโอ้โหเป็นไงช่องสามไม่มาเมื่อกี้ โอ้โหเจริญบอลเนี่ยโยมเอ้ยแต่กำไรมาได้อยู่นะเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนเออ ฟังอยู่นะ โอ้ยยอดกันดาตอนนี้เธอเปลี่ยนแปลงไปอ่ะอ่ะก็มา bet ห้าเลยละกันนะเพื่อนเออ bet ห้าสักห้าสิบหมุนไปนะเปิดเทอร์โบไปเลยไม่ไหวแล้วนะขี้เกียจรอช้านะเพื่อนเออ โอ้โหถุงทองไม่มาช่องแรกเพื่อนโอ้โหเสียดายอ่ะ พอยอดการด่าตอนนี้เธอเปลี่ยนแปลงไป เออก็ถ้าเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูอยู่นะที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่ได้หรือทำตามบริการนะน้องๆโอเคหรือเปล่านะ น้องๆที่อายุต่ำกว่าสิบแปดร้อยล้านปีนะเออนะแล้วดอกนี้ใหม่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองยี่สิบสามบาทนะเพื่อน ผมว่าซื้อ free spin ดีป่ะ อยากวัดดวงอะ ได้ป่ะมันไม่เข้าเลยเพื่อนนะ มันไม่เข้าเลยนะมันไม่เข้าฟรีให้เลยนะเออ โอ้โห มาหน่อยก็ดีนะ มาหน่อยก็ดีนะโหล มาหน่อยก็ดีนะโหลและแตกรัวๆไม่ไหวเลยเพื่อนแตกโอ้โหไม่มาต่อเลย ฟรีจะร่วงอยู่แล้ว ดอกนี้ คือแบบ combo สุดจัด bet ห้าเมื่อนนะห้าสิบหมุน แบบเปิดเทอร์โบ เออแต่ถ้าเกิดใครอยากแตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็เล็งใต้คอมเมนต์แรกได้เลยลองทักพี่ถางมาดูนะเพื่อน และดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ สี่ร้อยสิบสองบาทโอ้โห my god มายังไงฮะโอ้โห bet ห้ามาว่ะ bet ห้ามานะเพื่อนเออ สวยงามมาต่อเรื่อยๆลูกต่อเรื่อยๆลูกและฟรีโอ้ยและฟรีจะเข้าหรือเปล่ามาหน่อยโบนัสทามต้องแตกแล้วโอ้โหเป็นไง โบอุ้ยห้าตัวเลยเพื่อนโอ้โห โอ้โหสุดยอด โอ้สิบสองหมุนกับคูณสอง นะเออ ไม่รู้จะแตกเท่าไหร่นะเพื่อนเออแต่ขอแบบแตกเยอะๆปังๆอ่ะเออนะ จะได้มีตังค์มากินข้าวนะเพื่อนเออ ก็ พี่ๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่ ชมคลิปผมอยู่นะก็ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นเกมอะไร อยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอนเข้ามาได้นะเออนะ ก็ตามนี้นะเพื่อน แต่ใครที่ชมคลิปผมอยู่นะถ้าเกิดมีใจก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อนโอ้เจช่องแรกมาโอ้โหเจช่องแรกต้องเข้าแล้วแหละ โอ้โหเจช่องแรกลูก ขออะไรไม่เคยได้จริงๆเพื่อนๆนะโอ้โหเสียใจ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเออ นะเพื่อนก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า รักทุกคนนะเออรักทุกคนจริงๆนะเพื่อน โอ้ยอดชันดาตอนนี้เธอเปลี่ยนไปไปรักทุกคนจริงๆนะ เออ หนึ่งร้อยสามสิบหกบาทแล้วเช่นเคยนะเพื่อนนะเออสุดปังอยู่นะเหลือแปดหมุน วันนี้ก็จะรวย แล้วคือแบบคูณมันค้างด้วยดิคูณสิบเก้ามันค้างด้วยเพื่อนนะ เออขอกดค้างหน่อยละกันนะเพื่อเวลาแบบว่า มุมบัมมุมบัมนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบรอนะมันไม่ค่อยชอบรออะไรนานอ่ะ คือแบบว่าคุยปุ๊บเย็ดปั๊มเอ้ยไม่ใช่อะไรเออทะลึ่งเลยเพื่อนนะเออ ขอโทษทุกคนด้วยนะถ้าพูดคำหยาบเยอะเกินไปหรือพูดไม่เข้าหูใครนะเออหรือพูดผิดตรงไหนก็ขอโทษทุกคนด้วยละกันนะเออแล้วดอกนี้มาอีกแล้ว เท่าไหร่สี่ร้อยสี่บาทเพื่อนโอ้โหมาจริงว่ะเฮ้ย มาได้จริงว่ะเฮ้ยและคูณยี่สิบเก้าเข้ามาแล้ว และคูณยี่สิบเก้าเข้ามาแล้วลูกโอ้โห และจบกันไปที่คูณสามสิบเอ็ดโอ้โห หนักใจว่ะเพื่อนเอ้ย ฮะ แล้วไงต่อโอ้โหสวยงาม ซื้อฟรีดีบ้านเพื่อนซื้อฟรีดีบ้านแต่งเงี้ยเมื่อกี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเออเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูเอา แต่เอาที่แน่ตอนนี้บวกมาเท่าไหร่แล้วตอนนี้อะไรเออหนึ่งร้อยหนึ่งบาทเอาที่แน่ตอนนี้บวกมาพันเก้าแล้วจะสองพันแล้วนั้นเพื่อนเออ ก็ขอซื้อฟรีหน่อยแล้วกันนะ ลองซื้อหน่อยสักไม้หนึ่งไปนะ โอ้ยสอง สี่ห้าตัว ห้าตัว เหมือนเมื่อกี้อีกแล้ว แตกแน่ๆเลยนะเวลาคูณสามด้วยทีนี้มึงตายโหงแน่กูบอกเลยเจ๊ง เกมเจ๊งแน่เว็บเจ๊งแน่เพื่อนนะ ตายโหงแน่มึงนะเออ เออเดี๋ยวจบ เออเดี๋ยวจบ bet ห้านี้ผมพอแล้วนะเพื่อนเอ้ยต้อง bet เจ็ดก่อนเออนะ ต้อง bet เจ็ดด้วยละกัน สวยงามคูณสิบเข้ามาลูก คูณสิบเข้ามาเออคูณเจ็ด เอ้ยไม่ใช่คูณเจ็ดหมุนเจ็ดเออคูณสิบเข้ามาแล้ว และไงก็ต่อคูณสิบสามเข้ามาแล้วจ้ะโอ้โหยี่สิบหกบาทแล้วคูณสิบหกเข้ามาดอกนี้เออมันต้องอย่างนี้สามร้อยสิบสองบาทมันต้องคูณสิบเก้ามาอือสวยงาม อ่ะสวยงามอ่ะคูณยี่สิบสองมาอ่ะสวยงามดอกนี้ยังไงโอ้โหสี่ร้อยสิบแปดบาทแล้วคูณยี่สิบห้าเข้ามาโอ้โหแล้วดอกนี้โอ้โหไม่มีตัวต่อโอ้ยแปดร้อยสี่สิบสามบาท แค่นี้ก็กำไรแล้วบ้านเพื่อนนะ แค่นี้ก็กำไรแล้วเป้าถามแค่นี้แหละเออคูณยี่สิบห้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทและ เจไม่มีต่อแล้วดอกนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะโอ้โหมาเลยหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โหสวยงามเพื่อนนะ สี่ร้อยยี่สิบบาทโอ้โหเป็นไง เวลา bonus time แตกอย่างนี้ดีๆอย่างงี้นะนี่ขยะขนาดยุทธที่ผมเล่นมานานเลยนะยังแตกดีขนาดนี้ในช่วงเวลา bonus time และยุทธใหม่จะเหลือขี้อะไรฮะเพื่อนเติมแค่สามร้อยบาทได้เข้ากลุ่ม bonus time ยังดูเกมหลากหลายเกมได้อีกนะแล้วก็รู้เปอร์เซ็นต์การแตกด้วยนะเออ คุ้มปะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าคุ้มปะก็มันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเพื่อนก็ต้องรีบ รีบค้นคว้าหาอย่าพลาดนะตรงนี้นะ ไม่งั้นจะหมดสิทธิ์ตรงนี้เลยนะเพื่อนโอ้โห มาเลยแล้วคูณสุดท้ายเออสามสิบเอ็ดคูณสามสี่เข้ามาต้องมีตัวต่อโอ้โหไม่มีตัวต่อไม่เป็นไรนะและตอนนี้ดอกนี้รางวัลเงินเดือนได้เท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบบาทโอ้โหซื้อไปเท่าไหร่นะซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้า อ่า bet เจ็ด ขอ bet เจ็ดสักสิบหมุนไปนะ เออ มาได้อยู่ bet เจ็ดแต่ bet ห้าผมว่า bet ห้ามากว่านะ ผมว่า bet ห้ามากว่านั้นเพื่อนเขาใช่ปะ ผมว่า bet ห้ามากว่านั้นเพื่อนเออ แต่มาแต่มาไม่ก็จ๋า bet เจ็ดอะโอ้โห คิวช่องแรกไม่มาวะ เอ้ยสวยงาม และหมุนสุดท้ายยังไง อะยังไง อ่าฮะสวยงามสวยงามสิครับพี่น้องและดอกนี้ไงโอ้โหบึ้มกันไหมอู้มาได้อยู่นะมาได้อยู่นะเพื่อนโอ้โหและดอกนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทโอ้โหเลขกลมๆมาดีเลยเหมือนกูเฟกมาเลยเพื่อนนะโอ้โหสามพัน สองร้อยห้าสิบบาทโอ้โหมายังไงเพื่อนนะ bet เจ็ดก็มาได้ bet ห้ายิ่งผมว่า bet ห้ามานะต้องได้นะเพื่อนเออก็วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ละกันนะก็ได้กำไรมา ได้กำไรมา สามพันสองร้อยห้าสิบบาทเอาทุนไปแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนไล่ bet สาม bet ห้า bet เจ็ดนะเพื่อนแล้วก็ซื้อฟรีสลับซื้อฟรีด้วยนะเออก็แตกดีเลยนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดยุทธใหม่ใครอยากแตกเลยก็ ต้องเติมสามร้อยเท่านั้นนะถึงจะได้เพิ่มอัตราการแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนนะเออแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมไปเลยถาวรนะเพื่อนเออก็เล็งใต้คอมเมนต์แรกได้เลยใครสนใจนะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยละกัน เอาบายบายฮ่าฮ่าฮ่า